ญาติโยมก็ ตั้งใจสักระยะหนึ่งนะ กำหนดสติกำหนดความรู้สึกตัวอยู่กับร่างกายของเรา ให้ฟัง ฟังโอวาทธรรม ฟังโอวาทธรรม เป็นธรรมะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีศักราช สองศูนย์ สองสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นปีเก่า ได้ล่วงลับดับไปแล้ว ตอนนี้ก็ปีใหม่ ก็สิ่งใดๆที่มันล่วงลับดับไปแล้วเนี่ยความดีความชั่วที่เราเคยกระทำไปแล้ว กระทำดีกระทำชั่วทางกายก็ตาม กระทำดีกระทำชั่วทางวาจาก็ตาม กระทำดีกระทำชั่ว ทางความคิดนึกทางใจเราก็ตามนะ ที่ล่วงลับดับไปแล้ว ก็เป็นนั้นว่าล่วงลับดับไปแล้ว ก็ให้มันเป็นการส่งท้ายปีเก่าที่ ที่เราจะต้องทิ้งมันไปซะ เคยชั่วมันก็ชั่วไปแล้วล่ะ เราก็ไม่ต้องไปคิดไปขุดมันขึ้นมาอีกแล้ว ความดีความชั่วทั้งหลายเนี่ยนะ ที่ล่วงลับดับไปแล้ว ที่มันล่วงลับดับไปพร้อมกับปีเก่า ซึ่งปีเก่าก็คือเมื่อวานนี้ วันนี้วันที่หนึ่งปีใหม่ วันที่หนึ่งศักราชใหม่ สองศูนย์สองสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็ควรที่จะ ตั้งต้น เริ่มต้นชีวิตใหม่ของเรา รู้จักเป็นคนที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ของตน เริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำความดีเรื่อยไปของเราทำจิตใจให้ดิ่งรู้อยู่กับปัจจุบัน ทำจิตใจให้ดิ่งรู้อยู่กับร่างกายในปัจจุบันนี้ตลอดเวลาให้ได้ ฟังเทศน์ฟังธรรม ด้วยการทำจิตใจให้ดิ่งรู้อยู่กับร่างกายในปัจจุบันนี้ ดิ่งรู้อยู่กับร่างกาย ปัก ปักรู้ไว้ที่นี่ดิ่งรู้ไว้กับร่างกายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกตลอดกาลเวลาในปัจจุบันนี้ อย่าปล่อยวางภาวะการรู้ การรู้อยู่ที่กายนี้ อย่าปล่อยวาง ภาวะการรู้ตัวอยู่ที่กายตลอดเวลานี้ไปที่ไหน ถ้าถ้าหากว่าเราปล่อยวางการรู้ สภาวะการรู้กายตลอดเวลานี้ ถ้าหากว่าเราปล่อยวางมันจิตใจเราก็ต้องไปหลงหลงโลกหลงสงสารหลงไปตามความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆ หลงโลดแล่นไปตามอารมณ์จิตใจมันก็ต้อง มันก็มีแต่ความทุกข์ตมเท่านั้น เพราะสิ่งที่จิตใจเราไปหลงไหล ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก สรรพสิ่งทั้งหลาย คนโน้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้เราไม่อาจที่จะบังคับบัญชามันได้ ฉะนั้น เราต้องเป็นผู้ที่ฝึกฝนจิตใจของตนเริ่มต้นชีวิตใหม่ปีใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ของตนซะ อดีตล่วงลับดับไปแล้วความดีความชั่ว ความดีควรระลึกถึง ระลึกถึงเพื่อ เพื่อมาเป็นกำลังใจให้เรากระทำความดีต่อไปอย่างมั่นคง ส่วนความชั่ว ระลึกได้ แต่ให้ระลึกถึงในลักษณะให้มันเป็นบทเรียนสอนใจที่เราจะไม่กระทำความชั่วพูดชั่วคิดชั่วๆอีก ให้เราตั้งมั่นที่จะ รู้จักที่จะกระทำดีพูดดีคิดแต่สิ่งที่ดีต่อไป ประกอบคุณงามความดีต่อไปนี่แหละ แต่ความชั่วที่ได้ล่วงลับดับไปแล้วนั้น อย่าไประลึกถึงในทางที่จะทำให้เศร้าหมองขุ่นมัวเป็นทุกข์ใจ ก็คืออย่าไปขุดมันขึ้นมาพูด อย่าไปขุดขึ้นมาพูดทำให้ใจเศร้าหมองเป็นทุกข์ใจความชั่วของตนหรือของคนอื่นก็ตาม อย่าไปขุดขึ้นมาพูด อย่าไปขุดมันขึ้นมาอีก อันความชั่ว บุคคล ไม่ควรทำเสียเลยดีกว่า ความดีนั่นแหละทำ เพราะความดีจะนำความสุขมาให้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ส่วน ส่วนความชั่ว อันบุคคลได้กระทำนั้น ย่อมจะตามแผดเผาทั้งในปัจจุบันและในอนาคต อันความชั่วบุคคลไม่ควรทำเสียเลยดีกว่า พระธรรมบอกสอนไว้อย่างนั้นเพราะความชั่วนั้นจะตามแผดเผาเราในภายหลังได้ ฉะนั้นในเมื่อมันเคยทำไปแล้วก็อย่าไปขุดขึ้นมา อย่าไปขุดขึ้นมาพูดประการหนึ่ง แล้วก็ทางใจของเราก็ก็อย่าไปคิดถึงมัน อย่าไปขุดถึงมันก็ความคิดของเราเนี่ยแหละตัวแสบ ความคิดของเราเนี่ยตัวแสบละ ชอบไปคุ้นคิดไปขุดมันขึ้นมาไงเรื่องมันดับไปแล้วมันล่วงไปแล้วเนี่ยชั่วก็ชั่วไปแล้วดีก็ดีไปแล้ว พูดชั่วก็พูดไปแล้วดีก็ดีไปแล้วคิดดีคิดชั่วไปแล้วเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้วอดีตมันผ่านไปแล้ว เคยกระทำความชั่วกับตนกับคนอื่นอะไร ความชั่วทำไปแล้วมันก็ทำไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องไปคิดไปขุดมันขึ้นมาแล้ว ให้มันจบไปกับปีเก่าที่ล่วงลับดับไปแล้ว ซึ่งปีเก่าล่วงลับไปแล้วเมื่อวานนี้ ตอนนี้เริ่มศักราชใหม่ปีใหม่ เราก็ต้องทำตนให้เป็นคนใหม่ เป็นอุบายเฉยๆนะปีใหม่ปีเก่าเนี่ยเป็นอุบาย ปีเก่าก็ให้เราปลงปลงว่าสิ่งใดๆก็ตามสิ่งเก่าๆความชั่วความดีล่วงลับไปแล้วอ่ะ ไม่มีความหมายอันใดหรอก ถ้าดีก็ดีไปแล้วชั่วก็ชั่วไปแล้วแต่ปัจจุบันนี้เราต้องดีให้ได้ และต้องดีต่อไปอย่างมั่นคงให้ได้ ส่วนความชั่วนั้นอย่าไปทำมันอีกอย่าไปกระทำชั่วพูดชั่วคิดชั่วๆอีก อย่าเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่น โดยเฉพาะเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยสำคัญเหลือเกิน การเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยเก่งมาก ชอบพูดเบียดเบียนคนอื่นคิดเบียดเบียนคนอื่น แต่ไม่เบียดเบียนความชั่วของตนล่ะ คิดเบียดเบียนความคิดชั่วๆของตนน่ะ ถ้าเราคิดเบียดเบียนความชั่วของตนเราจะไม่ทำความชั่ว แล้วก็ชอบพูดชอบพูดนินทาคนอื่น แต่ความชั่วตัวเองก็มองไม่เห็น คนเรา ใช้ไม่ได้ทั้งหมด ปีเก่าผ่านไปแล้วชั่วก็ชั่วไปแล้วดีก็ดีไปแล้ว ไม่มีความหมายอะไร เริ่มต้นชีวิตใหม่ ปีใหม่ก็เป็นอุบายให้เราทำสิ่งดีๆต่อไป ให้เราทำสิ่งใหม่ๆต่อไปนั่นแหละ เราจะต้องระลึกถึงสิ่งนี้นะ โดยเฉพาะการฝึกจิตใจให้อยู่กับตัว ฝึกจิตใจให้อยู่กับร่างกายตลอดเวลาเนี่ยให้ใส่ใจเยอะๆนะใส่ใจให้มากๆเราจะได้เป็นคนที่มีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเสียบ้าง นี่จิตใจมันล่องลอยล่องหนไปทั่ว จิตใจที่มันล่องลอยล่องหนไปทั่วมันก็ทุกข์ใจ อย่างเช่นพอเวลาเรานอนหลับไปเนี่ยเรานอนหลับฝัน เรานอนหลับฝัน ในสิ่งที่ เราคนที่เราคนที่ตายจากเราไป เรานอนหลับฝันเห็นคนที่ตายจากเราไปอย่างเงี้ย เออหรือนอนหลับฝันไปมีความ มีความอาลัยอาวรณ์คนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้เรามีความอาลัยนะ พอเวลาเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ย จิตใจเราจะรู้สึกเคว้งคว้างเศร้าหมอง แล้วมันก็ขุ่นใจมันก็เป็นทุกข์ใจนั่นแหละ อย่างเนี้ยเป็นต้น แล้วเราจะดับความทุกข์ในใจเราได้อย่างไร มีแต่พระธรรมกรรมฐานเท่านั้นจะดับความทุกข์ในใจเราได้ สติปัญญากำหนดรู้ความเพียรเพ่ง ในความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในใจนั้นสติปัญญาจ้องดูจ้องรู้เข้าไปเพิ่มความเพียรความอดทนเข้าไป ความรู้สึกในใจความอาลัยอาวรณ์มันมันถึงจะดับไปจากใจเราได้ใจเราจะบริสุทธิ์ผ่องใสหลุดพ้นได้ เป็นพุทธะรู้ตื่นเบิกบานได้ เราจะต้องรู้จักเจริญสติสมาธิปัญญาอยู่ในร่างกายในจิตใจของเราต้องรู้จักฝึกสติกำหนดรู้คำบริกรรมพุทโธบ้างกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกบ้างอย่างนี้เป็นต้น หรือกำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันกำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเสมอ ไม่ใช่คิดนึกปรุงแต่งเสมอ หนทางของการคิดนึกปรุงแต่งฝันต่างๆไม่ต้องสอนเลยเราก็เป็นกันอยู่แล้วรู้จักกันดีอยู่แล้วแต่หนทางของการให้รู้จักฝึกกำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลานั้นสิ่งนี้ต้องสอนกัน และญาติโยมจะต้องฝึกฝน ญาติโยมถึงจะรู้จักกันนะ สิ่งที่เทศและพูดให้ฟังเนี่ยคือเรื่องราวของศีลธรรมทั้งหมด เป็นเรื่องราวของศีลธรรมทั้งหมดเลยเราจะรู้จักไหมเราจะซาบซึ้งไหม หรือเราจะไปซาบซึ้งแต่ในเรื่องมงคลตื่นข่าว บนบานศาลกล่าวไปทั่วอ้อนวอน สวดมนต์ก็สวดมนต์แบบอ้อนวอนขอให้สำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่า ไม่ยอมมีความเพียรพยายามเลยแล้วมันจะสำเร็จกันได้อย่างไรล่ะ คนจะสำเร็จได้นั้นน่ะ ต้องมีความเพียรพยายามเท่านั้น นักเรียนจะเรียนจบได้ป หนึ่ง ป หก ปปริญญาตรีโทเอกอะไรต่างๆปวชปวสอะไรปริญญาตรีโทเอกเนี่ยจะเรียนจบได้ก็ต้องความเพียรพยายามเท่านั้น บนบานศาลกล่าวไม่มีวันที่จะสำเร็จได้ บรรดาผู้ใหญ่อย่างเราจะสร้าง จะสร้างครอบครัวสร้างฐานะ ให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขได้ มัว ถ้าเรามัวบนบานศาลกล่าวอยู่มันจะสำเร็จไหมมันก็ไม่สำเร็จได้ แต่ถ้าเรา มีความเพียรพยายามมันจะสำเร็จ และต้องเป็นความเพียรพยายามอย่างสุดความสามารถด้วย จึงจะสำเร็จได้ ถ้าเป็นความเพียรพยายามแบบขอไปทีก็ไม่มีวันสำเร็จได้ ปีเก่าผ่านไปแล้ว ความดีความชั่วล่วงลับดับไปแล้ว ตั้งต้นใหม่ อดีตดีไปแล้วชั่วไปแล้วผ่านไปแล้ว แต่ปัจจุบันและต่อต่อไปเราจะต้องไม่ชั่ว กระทำชั่วพูดชั่วคิดชั่วชั่วชอบเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยเลิกกันไปสักทีหนึ่ง ไม่เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะพูดให้คนอื่นเจ็บใจเนี่ยคุณมัวในใจเนี่ยไม่ควรพูดเลย แล้วก็ตั้งต้นใหม่นะ ทุกอย่างเลย นั่นแหละปีใหม่ศักราชใหม่ ถ้าพูดถึงว่าวัดวารามล่ะทางวัดวารามเนี่ยตาเถนยายชียายมาทั้งหลายเนี่ยจะต้องไม่ไปตื่นเต้นกับเขาปีใหม่ปีเก่าไม่มีการฉลองทั้งนั้น อยู่ในศีลธรรมคุณงามความดีอย่างเดียวทำจิตใจให้เป็นปกติใครเขาจะฉลองปีใหม่ปีเก่าก็เรื่องของเขาเรื่องของชาวโลก แต่ชาววัดเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดวารามเป็นประจำเนี่ยตาเถนยายชียายมาเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฉลองแบบเขา ฉลองไม่ได้ ไม่มีปีเก่าปีใหม่ถ้าคนอยู่ในวัดเป็นประจำเนี่ยปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำถือศีลปฏิบัติธรรมเป็น เป็นปกติเลย เจริญกรรมฐานเป็นปกติทำจิตใจให้เป็นปกติ อย่าปล่อยให้จิตใจขึ้นลงกับปีใหม่ปีเก่านั้นครูบาอาจารย์ ที่ดีเนี่ยตาเถนยายชียายมา ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาจะทำจิตใจให้เป็นปกติ ไม่ปล่อยให้จิตใจขึ้นลงกับปีใหม่ปีเก่าของโลกเขาเขา ก็ปฏิบัติธรรมเป็นปกติเลย นี่เป็นสิ่งสำคัญ แนวทางผิดแนวทางถูกเราจะต้องรู้จัก ฉะนั้นนะ วันนี้ถือว่าเรามาทำบุญสุนทานของเรา ก็เพื่อเป็นมงคลชีวิตของเรานั่นแหละ ในฐานะที่พวกเราก็ รู้จักว่าเออ ทำบุญปีใหม่ก็ทำก็ทำบุญเพื่อความเป็นมงคลชีวิตของเราเอง ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เราก็สามารถที่จะอุทิศบุญกุศลให้คนอื่นได้ คนเราเนี่ย ความสม่ำเสมอมันสำคัญที่สุด อย่างพระอาจารย์ก็สังเกตตลอด ไปบิณฑบาตทุกวันอย่างเงี้ย ไปบิณฑบาตในในบ้านทุกๆวันเนี่ยคนไหนใส่บาตรสม่ำเสมอพระอาจารย์ก็รู้ก็เห็นอยู่คนไหนไม่สม่ำไม่สม่ำเสมอ ถ้าดีทีเหลวมันก็เห็นหมดนะนะ นึกอยากจะทำก็ทำ นึกไม่อยากจะทำก็ไม่ทำแต่บางคนเนี่ยสม่ำเสมอ คนที่สม่ำเสมอเนี่ยละหายาก แต่ส่วนใหญ่ทำก็คือสม่ำเสมอไงแม้ว่าจะขาดไปบ้างก็ตามแต่ส่วนใหญ่สม่ำเสมอ หายากมาก แต่มันก็มีคนที่ทำได้ ไม่ใช่ไม่มีเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นคนที่ทำได้เนี่ยสม่ำเสมอ บางครั้งก็ไม่มาไม่ได้มาใส่บาตรมันเป็นส่วนน้อยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขามาตลอดอันนี้คือ คือว่าเขาก็รักษาความดีของเขาไว้ได้ คนเรามันอยู่ที่ความสม่ำเสมอทั้งหมดเลยการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมเป็นประจำสม่ำเสมอ กำหนดกรรมฐาน ฝึกสติสมาธิปัญญาอยู่อย่างสม่ำเสมอ อันนี้ก็หายาก ฝ่ายครูบาอาจารย์ตาเถรยายชียายมาที่เขามีบุญบารมีเขาจะทำได้ เพราะฉะนั้นฝากข้อคิดนะ เพราะฉะนั้นให้มันเป็นนิมิตหมายที่ดี ให้มันเป็นอุบายในการที่จะทำคุณงามความดีต่อไป ในการเริ่มต้น วันที่หนึ่งวันนี้ ซึ่งเป็นวันปีใหม่ สองศูนย์สองสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มันเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็เริ่มต้นทำสิ่งที่ดีต่อดีๆต่อไป อย่าไปกระทำความชั่วเหมือนเดิม นี่ให้รู้จัก ตั้งใจรับพร ยะถาวาลิวาหาปูลาปริปูเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปชิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามณีโชติลาโสยะธาสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินาสโต มาเตภวัตวันตลาโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสาปมังคลังลักขันตุสาปเดวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสาปมังคลังลักขันตุสาปเดวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสาปมังคลังลักขันตุสาปเดวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีพระวันตุเต